Wildtrak เป็นรถกระบะรุ่นเดียวในตลาดประเทศไทยนะครับ ที่มีดิสเบรกให้ทั้งหมด สี่ ล้อ ไฟ สาม จุดมาให้ด้วยนะครับ มีตัดหมอกขึ้นมานะครับ มี daylight นะครับ เป็น แอล อี ดี ขึ้นมาแล้วโป่งด้านหลังเลยป่ะ ด้านหลังก็ต้องตีโป่งขึ้นมาอีกนะ แล้วข้อดีพัดลมไฟฟ้าคืออะไรนะครับ ชิ้นส่วนวัสดุอะไรเนี่ย ไม่ได้แบบ แข็งกล่องอะเกียร์ออโต้เนี่ยเป็นเกียร์ สิบ speed นั่นเอง แล้วตัวนี้เป็น electronic brake booster หรือที่เขาเรียกว่าเบรกไฟฟ้านั่นเอง หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วเราหมุนได้เลยนะ แต่มันยังไม่เข้าให้นะ ต้องถอนคันเร่งจนกว่าความเร็วจะเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ สวัสดีครับ ผม Max Car หนึ่งหกแปด นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max Car หนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยใน Channel นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถ Ford Next Gen Ranger ตัวใหม่ที่เราทำการ แปลงขึ้นมานะครับ เป็น F หนึ่งห้าศูนย์ คันจะดูใหญ่มาเริ่มเทิมเหมือนที่เราเห็นทุกวันเนี่ยนะครับ คือจะบอกว่ารถที่เราเอามาทำเนี่ย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเป็น ตัว เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ หรือ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ถ้าเงินมันเหลือนะครับ <laughs> ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูผมอยากให้ดูว่าคันนี้มันคือรถอะไร จริงๆแล้วมันคือ Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้ราคารถเพียวๆนะ ไม่รวมชุดแต่งพวกนี้นะครับ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รถเดิมๆของเขาเป็นยังไงเนี่ย แบบประมาณนี้นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ รถเดิมๆเนี่ยหน้าตาก็จะออกมาประมาณแบบนี้ถูกไหมผู้ชมอาจจะเคยเห็นในคลิปผมหลายๆคลิปถูกไหมครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับ จะไม่ได้มีส่วนกว้างส่วนเว้าอะไรมากมาย อยากให้ผู้ชมดูนี่ครับ ข้างๆตรงนี้นะ ที่ผมยืน เดี๋ยวผมยืนให้ดูแบบนี้นะนะครับ นะครับ กับอีกคันหนึ่ง ถ้าเราเห็นที่ผมยืนเมื่อกี้ เห็นไหมนะครับ คือมันจะกว้างขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่ได้ทำการตี body โดยการแบบว่าเอาเอาเอาตัวชุดพวกนี้มาครอบทับอีกชิ้นนะ คือการทำเนี่ยนะครับ ก็ ถอดออกหมดเลย ทั้งชุดเดิม เอาง่ายๆว่ารถเดิมๆนะเดี๋ยวให้ดูเผื่อไม่เข้าใจให้ดูประกอบนิดนึง ถอดหมดเลย ถอดทุกสิ่งทุกอย่างไฟนงไฟหน้าถอดหมด ฝากระโปรงก็ยกออก เท่ากับว่าทำแบบนั้นแล้วรถคันนี้จะเหลืออะไร ก็ก็เหลือแต่เครื่องยนต์แล้วก็แชสซีด้านล่างถูกไหมครับ พอออกหมดปุ๊บเนี่ย เอาชุดพวกนี้เข้ามาใส่หมดเลย ระยะเวลาในการทำมันก็เลยนานด้วย เพราะว่าหนึ่งคือมันมีคิวที่ลูกค้าผมก่อนหน้านี้ที่เขาเขาทำกันจะมีหลายคันก็ต้องรอคิวอีกถูกไหมครับ รอคิวเพื่อจะทำนะครับทำสีทำอะไรขึ้นมาใหม่ทำ body ขึ้นมาใหม่นะครับ จริงๆชิ้นงาน body มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าต้องขึ้นกันก็คือแบบวางคันต่อคันนั่นแหละนะครับ ก่อนจะทำสีทำอะไรเสร็จ ก็ใช้เวลากันประมาณตีว่าเดือนนิดๆอ่ะสี่สิบห้าวันนะผมให้ห้าสิบวันเลยนะครับ ในการที่จะต้องทำพวกนี้นะครับ อันนี้คือ ที่บอกว่าเปลี่ยนหมดนะครับ แล้วมันสามารถ custom ในส่วนของตัวสีที่ลูกค้าอยากได้ทั้งหมด คันนี้คือนะครับ ออกมาเป็นสีชมพูอมม่วงๆอย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าอยากให้มันเป็นดำแบบดำแดงก็เยอะแล้วใช่ไหมอยากให้มันเป็นดำชมพูอะนะครับก็เปลี่ยนหมดเลยนี่เอาเป็น Ford คำว่าเป็นสีชมพูแบบนี้ทำขึ้นมานะครับพวก วัสดุอุปกรณ์ถ้ามาดูใกล้ๆนะต้องขอโทษผู้ชมนิดนึงนะครับคันนี้จะบอกว่าคือมันก็เสร็จในส่วนหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำการล้างขัดเคลือบสีอะไรพวกนี้แต่คันนี้เราส่งมอบอยู่แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ถ้ามาดูใกล้ๆนะงานชิ้นส่วนวัสดุอะไรเนี่ยไม่ได้แบบ แกงกล่องอะนะครับคือเป็นก็สมราคานะครับสมราคานะครับฝากระโปรงฝากระโปรงเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ดูแบบ เขาเรียกว่าชิ้นงานที่มันเป็นแบบไฟเบอร์ที่แบบชนไก่แล้วก็เป็นรูปไก่ไปเลยเงี้ยไม่ใช่นะนะครับมันก็จะแบบมีความแข็งแรงด้วยนะครับไฟตัดหมอกเปิดกันให้ตาแบบ ตา <laughs> เรียกว่าอะไรตาบอดไปเลยนะครับกี่ดวงล่ะ นะ ห้าดวงนะครับ ไฟก็จะมีไฟบนกับไฟสูงกับไฟต่ำก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ยังทำอยู่นะครับตัวเซ็นเซอร์หน้า ตัวเรดาร์นะครับยังมีเหมือนเดิมนะมีเรดาร์ไหมข้างล่างนี่มีเรดาร์นะเห็นไหมเรดาร์ที่ผมบอกคือใช้งานกับตัวระบบ Adaptive Cruise Control ที่ให้รถมันเขาเรียกว่าขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองนั่นเองนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน เป็นเทอร์โบคู่ให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเป็นเกียร์ สิบ สปีดนั่นเองต้องบอกกันว่ารถของ Ford Next Gen เนี่ยนะครับมีเกียร์และเทอร์โบทั้งหมด สอง ชุดใน Next Gen นะครับหนึ่งเทอร์โบตัวนี้คือเป็นเทอร์โบแบบเทอร์โบสองลูกหรือเทอร์โบคู่นะครับในเครื่องยนต์ดีเซลกับอีกรุ่นหนึ่งคือเป็นเทอร์โบเดี่ยวในเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติที่หก สปีดนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นลูกเดียวนะกับตัวนี้เป็นสิบ สปีดนั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราทำมาแบบนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะข้างในเนี่ยเครื่องยนต์อะไรของมันเนี่ยมันยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็น เกียร์นะครับ ที่เป็นเกียร์สิบ สปีดตัวนี้นะครับเอา อ่ะ นะครับ นี่เครื่องยนต์อ่ะก็ยังเป็นเครื่องยนต์แบบแบบ ตัวเดิมเราไม่ได้ทำการแกะเครื่องยนต์ฟอร์ทิ้งนะนะครับ แล้วตัวนี้เป็น electronic brake booster หรือที่เขาเรียกว่าเบรกไฟฟ้านั่นเองซึ่งเบรกไฟฟ้าเนี่ยจะสิงสถิตอยู่กับรถที่เป็นชุดเกียร์ที่เป็นสิบ สปีดหรือตัวเพิ่มแพ็คหรือว่าที่มันมีแบบ Adaptive Cruise Control นะครับที่แบบขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับที่ผมบอกก็เป็น สองพัน พัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าคือจะมีหลายๆคนบอกว่าพัดลมไฟฟ้ามันมันเสียงดังมากนะครับยิ่งช่วงนี้ร้อนๆเนี่ย อากาศแบบ สี่สิบห้า องศาอย่างเงี้ยร้อนแล้วเสียงดังเนี่ย รถที่เป็นรถแบบ จะบอกว่าอะไรดี บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz หรืออะไรก็แล้วแต่ พวกนี้เขาใช้พัดลมไฟฟ้าหมดแม้แต่พวก Civic เอฟ เค พวกเนี้ยนะครับ พวกนี้คือเป็นไฟฟ้าหมดจริงๆไปดูนะรถรถรถเก๋งเบนซินอ่ะหลายๆค่ายก็ใช้พัดลมไฟฟ้านะเสียงดังเหมือนกันนะครับแต่ Ford ดังกว่าจะที่ว่าหนึ่งคือเครื่องยนต์มันใหญ่กว่านะฮะเครื่องยนต์มันใหญ่กว่าแผงที่มันต้องใช้แผงระบายความร้อนเนี่ยใหญ่กว่าแล้วข้อดีพัดลมไฟฟ้าคืออะไรนะครับพัดลมไฟฟ้าเนี่ยข้อดีคือมันรักษาอุณหภูมิได้นะครับไม่ต้องคอยวิ่งปะทะลมตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้เราสตาร์ทเครื่องเราจอดอยู่กับที่เขามีรอบของเขานะครับในการที่จะทำงานว่าต้องใช้พัดลมไฟฟ้าเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองในการทำงานให้เครื่องยนต์ของเราแบบว่าผมขอเรียกง่ายๆดีกว่าคนที่เห็นตามปั๊มเคยเห็นใช่ไหมเราไปปั๊มน้ำมันอ่ะขับไปปุ๊บเราไปเจอตามปั๊มเราเจอรถที่จอดแบบขับทางไกลเวลาเรากลับต่างจังหวัดสงกรานต์ใช่ไหมจอดที่ปั๊มปุ๊บพวกก็เปิดฝากระโปรงขึ้นถูกไหมครับนั่นคือเป็นการแบบให้อากาศในเครื่องเย็นอะไรเงี้ยแต่จริงๆรถพวกนี้ไม่ต้องทำหรอกนะครับมันเป็นพัดลมไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับอุณหภูมิเขาเนี่ยเขาจัดการของเขาข้างในเองนะครับควบคุมการทำงานโดยรีเลย์นะครับก็ไม่ต้องใช้สายพานจากเครื่องยนต์ลากเข้ามาเพื่อตัดทอนกำลังจากเครื่องยนต์เท่ากับว่า สองร้อยสิบ ม้าที่มันมาเต็มเนี่ยนะครับมันไม่ต้องถ่ายมาที่ตัว พัดลมไฟฟ้าเลยนะครับเพราะตัวเดิมเนี่ยหรือเขาเรียกว่า free pump นะภาษาช่าง free pump บางคนอาจจะไม่เข้าใจ free pump คืออะไรวะ free pump คือนะครับก็จะมีผมขอเรียกว่ามันมีสายพานอ่ะจากหน้าเครื่องอ่ะนะครับลากเข้ามาที่พัดลมสตาร์ทเครื่องปุ๊บจุดระเบิดปุ๊บสตาร์ทเครื่องปุ๊บชึ่งเครื่องสติดใช่ไหมพัดลมไม่ได้หมุนด้วยเพราะสายพานหมุนไงมันก็มาดึงตรงนี้ขึ้นไปอีกเท่ากับว่าเครื่องยนต์ก็เสียกำลังลงไปอีกนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่แบตเตอรี่ของ Ford เนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่ที่เป็นเรียกว่าแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ บางคนก็บอกว่ามันแพงอะไรเงี้ยนะทำไมต้องเอาแพงๆมาใส่ให้ฉันด้วยนะฉันเปลี่ยนทีก็แพงอีกนะครับจะบอกว่าค่ายรถยนต์ทั่วไปที่เราเห็นกันตามท้องตลาดเนี่ยแม้แต่ค่ายรถยนต์ที่ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทย แบตเตอรี่แบบนี้เขาก็มีเหมือนกัน เอ จี เอ็ม นะนะครับอยู่ในรถหรูๆของเขานะครับก็ไม่ได้หรูมากก็จับเอาง่ายๆเราก็เราก็ซื้อกันได้อะนะครับราคาล้านกว่าบาทหลายๆคนก็ซื้อกันได้แน่นอนนะครับ ตัวเนี้ย เอ จี เอ็ม มันดีตรงไหนรู้ไหมครับมันดีตรงที่ว่านะครับมันเป็นแบตเตอรี่ที่เก็บไฟได้ดีนะครับแล้วก็จ่ายไฟได้ลึกนะครับประกอบกับ alternator หรือตัวนี่ไดชาร์จนะครับมีขนาดใหญ่มากไดชาร์จฟอร์ดเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบนะครับก็จะมีเขาบอกว่าเอ้ยถ้าแบตมันหมดแล้วพี่แบตมันเสื่อมล่ะนะครับ ขับไปแล้วแบตมันเสื่อมมันจะเบรกอยู่แล้วเบรกไฟฟ้าอีกอะไรก็ไม่รู้ไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยผมจะบอกว่านะครับ มันไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่แล้วทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เราสตาร์ทพึ่งปุ๊บเนี่ยนะครับ กระแสไฟเนี่ยมันถูกเข้าไปอยู่ในตัว alternator หรือตัวไดชาร์จแล้วนะครับเข้าไปอยู่นั้นแล้วมันเก็บไฟแล้วต้องใช้ไดชาร์จขนาดใหญ่อย่างนี้เพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกฟอร์ดก็มีระบบอะไรเยอะไปหมดนะครับที่เป็นระบบไฟฟ้าก็ต้องใช้ alternator หรือไดชาร์จที่มีขนาดใหญ่ถึงสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับในส่วนของตัวท่อแอร์ที่บอกค่ายอื่นหรือรถอะไรไม่รู้นะครับ เขาจะมีท่อแอร์อยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราสังเกตดีนะครับ แต่ Ford เนี่ยนะมาแปลกประหลาดเลยนะครับ ท่อแอร์อยู่ฝั่งขวานะครับ นี่มันไม่ใช่การแบบว่าเอ้ยรถเขาส่งออกนอกหรือเปล่าหรืออะไรไม่ใช่นะครับ เป็นการจงใจของวิศวกรหรือคนออกแบบของ Ford เพราะว่าต้องการให้แอร์ของ Ford เย็นจริงๆ คือถ้าท่อแอร์มันอยู่ในช่วงฝั่งนี้ฝั่งนี้คือท่อพวกนี้คือจะร้อนหมดนะครับ เพราะอากาศเนี่ยถูกดูดเข้าไปเข้าไปผ่านกรองผ่านเทอร์โบเทอร์โบคายอากาศทิ้งออกมา ถ้าตัว ท่อแอร์อยู่ฝั่งนู้น อ่าฝั่งนี้นะมันจะร้อนหมดเลยนะครับร้อนหมดเลยนะครับทำให้แอร์มันเย็นช้าอันนี้เขาย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นซึ่งฝั่งนู้นเป็นแบตเตอรี่กับอะไรมันไม่มีความร้อนเลยไอ้ท่อนี้ก็ไม่ร้อนด้วยเอาจริงนะต่อให้เปลี่ยนเป็นท่อเลดมาเลยนะครับขับไปเลยกรุงเทพเชียงรายจับมาไงก็ไม่ร้อนนะครับฝั่งนี้มันไม่ใช่ฝั่งร้อนเพราะว่ามันผ่านอินเตอร์คูลเลอร์หมดแล้วนะครับอากาศดูเข้าคายมาผ่านอินเตอร์คูลเลอร์มาฝั่งนี้เนี่ยก็เย็นมาหมดแล้วนะครับก็เข้าเครื่องยนต์ไปนะครับ ตัวนี้ก็หมดปัญหาไปนะครับสำหรับตรง นี้ที่เราบอกอ่ะทีนี้ พอเราปิดแบบนี้แล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวผมเปิดเปิดเปิดในส่วนของตัวไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงให้มันแน่นสักนิดหนึ่งนะนะครับ นี่เวลาผมเปิดประตูรถหรือเปิดไฟนะครับ การแสดงผลของจออ่าตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีไฟสามจุดมาให้ด้วยนะครับมีตัดหมอกขึ้นมานะครับมี daylight นะครับมี เนี่ยมันปรับแล้วปรับปรับให้ไม่แยงตาคนอื่นด้วยนะครับไม่ให้แยงตาเพื่อนร่วมทางเซ็นเซอร์หน้ามีให้ครบนะครับสี่จุดเห็นไหมเซ็นเซอร์หน้ายังมีอยู่เรดาร์ก็มีขับเองเบรกเองจะกลัวอะไรนะครับก็เอาไว้ใช้เวลาที่ฝนตกหนักๆขับกลางคืนด้วยฝนก็ตกด้วยอันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับตัวไฟสามจุดตรงนี้ก็สวยมากนะนะครับเป็นงานพรีเมียมไม่มีที่มันจะแบบ จะเสียจะอะไรแน่นอนนะครับ body มันดูใหญ่ขึ้นนะครับเรายกสูงขึ้นมาอีกสองนิ้วนะสำหรับคันนี้ body ก็ใหญ่แบบนี้นะครับ ทำการใส่ล้อขอบยี่สิบ ลบด้วย สี่สิบสี่นะครับ ก็ยังล้นอยู่ดีเห็นไหมถ้าผู้ชมมาดูด้านข้างเดี๋ยวให้ตากล้องขยับมานี้ตรงๆเลยให้ดูนะ นี่ขนาดเป็นล้อลบสี่สี่แล้ว body มันกว้างมาแล้วก็ยังล้นมานิดนึงนะนะครับถ้าไม่อยากลดแนะนำว่าใส่เพียงลบยี่สิบสี่พอแต่ก็ตามความชอบใครชอบมันนะครับเราทำรถขนาดนี้ไปแล้วนะเจ้าของรถประเภทนี้ก็นะครับก็คงไม่ได้แบบซีเรียสกับเรื่องแบบโดนจับปรับอะไรประเภทนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ปีกนกก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ต้องทำด้วยนะคือถ้ามียกสูงแล้วปีกนกก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับปีกนกเนี่ยมันก็จะกระทบหลายๆอย่างด้วยตั้งศูนย์ไม่ตรงด้วยพวงมาลัยเบี้ยวด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างตั้งศูนย์ก็ยากนะครับเราเลยต้องทำการติดตั้งปีกนกกับตัวกันโคลงด้านล่างลงไปนะครับด้านข้างออกเหมือนที่ผมบอกเลยออกแบบมาเป็นสีชมพูนะครับดำชมพูบันไดเหล็ก hammer นะครับเป็นรุ่น Shadow ใส่มาให้เรียบร้อยพร้อมที่กันลื่นตรงนี้นะครับใส่มาให้แล้ว สวยงามมากๆนะครับ มาถึงด้านหลังกันหน่อย Wildtrak เนี่ย Wildtrak เป็นรถกระบะรุ่นเดียวในตลาดประเทศไทยนะครับที่มีดิสเบรกให้ทั้งหมดสี่ล้อนะครับ Wildtrak มีดิสเบรกสี่ล้อเลยนะนะครับ มีดิสเบรกสี่ล้อ เป็นรุ่นเดียวที่มีขายในประเทศไทยแล้วราคาเท่านี้นะ ที่มีดิสเบรกสี่ล้อในราคาล้านเดียวอะตัวขับสองดิสเบรกมีมาให้แล้วนะครับสี่ล้อด้วยนะครับพร้อมโช้คที่อยู่นอกแชสซีจะบอกว่าไอ้โช้คเนี้ยไม่ต้องก้มไปดูก็ได้นะตากล้องดูแค่นี้แหละไอ้โช้คตรงเนี้ยอธิบายอย่างนี้เนี่ยมาดูที่ตัวผมก็ได้นะครับ สมมุติว่านี่คือโครงเหล็กนะครับนี่คือโครงเหล็กของรถนะครับรถปกติทั่วไปโช้คจะอยู่ในแชสซีรถถูกไหมครับ แชสซีอยู่ข้างนอกรถอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ของ Ford เนี่ยโช้คอยู่นอกแชสซีเลยนะครับเท่ากับว่าเกิดอะไรขึ้น ฐานมันจะกว้างขึ้นเวลาขับขี่มีการโค้งการอะไรเงี้ยรถมันจะ หนึบกว่าเข้าใจไหมครับรถมันจะหนึบกว่าเพราะว่าโช้คมันอยู่นอกแชสซีทำให้การขับขี่เนี่ยมันหนึบแล้วก็นุ่มนวลพร้อมกับแหนบที่เขาใส่แหนบนุ่มมาให้ด้วยนะนะครับสำหรับของตัว Wildtrak แต่ Wildtrak ก็จะมีข้อเสียคือมันก็จะไม่สามารถบรรทุกหนักเป็นตันๆเหมือน เอ็กซ์ แอล ที ได้นะครับหรือสปอร์ตเนี่ยเขาถึงต้องแยกลูกยังไงว่าถ้าโอเคถ้าพี่อยากเอาไปบรรทุกพี่ก็ต้องใช้ตัวสปอร์ตหรือ เอ็กซ์ แอล ที แต่ถ้าพี่เอา Wildtrak นะครับพี่ก็บรรทุกได้ก็บรรทุกแคมปิ้งใส่ด้วยนั่นอาจจะไม่เกินถึงตันหรอกก็ เจ็ดแปดร้อย โลก็ยังโอเคนะเพราะรสนิยมของคนที่ขับรถประเภทนี้เนี่ยไม่มีใครบรรทุก ผมว่าไม่เจอนะบรรทุกตันห้าอย่างเงี้ยนะไม่มีนะนะครับบรรทุกเล็กๆน้อยๆอุปกรณ์แคมปิ้งนู่นนี่นั่นใส่นิดหน่อยนะครับเต็มที่ แปดเก้าร้อย โลก็เยอะแล้วนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วดิสเบรกสี่ล้อมันดีอีกยังไงนะครับข้อดีของมันบ้าง ข้อดีของมันก่อนดิสเบรกสี่ล้อคือมีการเบรกที่นุ่มนวลเพราะทำงานควบคู่กับ Adaptive Cruise Control หรือ Stop and Go นั่นแหละคือเวลาที่เราใช้ระบบเนี้ยรถมันจะขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองถูกไหมถ้ามันเป็น drum เนี่ยมันก็จะมีอาการเบรกที่มันมันกระแทกแล้วเบรกแล้วคนหัวทิ่มนะครับจริงๆดรัมเบรกคือเบรกที่ดีที่สุดนะดรัมเบรกเหมือนรถสิบล้อใช้เห็นไหมนะครับทำไมสิบล้อไม่ใช้ดิสเบรกล่ะนะครับเพราะสิบล้อบางคันก็คันละสามสิบ สี่สิบล้านก็มีนะนะครับแต่ดรัมเบรกเนี่ยมันเหมาะกับรถบรรทุกไงนะครับที่ผมบอกไปว่า Wildtrak ไม่ได้ทำมาเพื่อบรรทุกถูกไหมครับ เขาก็เลยต้องเป็นดิสเบรกเพราะมันใช้กับไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะครับแล้วมันมี เอ บี เอส ด้วยสี่ล้อไงก็ดิสเบรกก็จับปล่อยจับปล่อยไม่เหมือนดรัมเบรกดรัมเบรกเบรกที่ก็คืดเหมือนสิบล้อนะครับที่เป็นอย่างนั้นนะครับปั๊มลมอะไรของเขานะนะครับอ่ะทีนี้มาถึงด้านหลังกันหน่อยด้านหลังถ้าเราเห็นเนี่ยไฟท้ายเปลี่ยนนะครับไฟท้ายไม่เหมือนเดิมนะครับไฟท้ายก็เปลี่ยนด้านท้ายก็เปลี่ยนนะเห็นปะเป็น แอล อี ดี ขึ้นมาแล้วโป่งด้านหลังเลยปะด้านหลังก็ต้องตีโป่งขึ้นมาอีกนะเห็นไหมตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยมือผมเนี่ยประมาณฝ่ามือนึงนะครับเห็นปะประมาณฝ่ามือนึงนะครับที่ตีโป่งมารถมันจะดูมีขนาดใหญ่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เห็นไหม กันชนแฮมเมอร์ก็ยังอยู่อย่างนี้เลยป่ะนี่คือฐานเดิมมันนะเห็นป่ะฐานเดิมมันเท่ากันชนนี่แหละจริงๆแล้วอะนะครับอันนี้ยืดออกมาอีกประมาณสัก สองสามนิ้วได้นะครับที่ยืดออกมา แบบนี้ ด้านหลังก็เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายแบบของ Hamer ตัวเข้ารูปให้นะครับ ฝาท้ายก็เปลี่ยนใหม่เห็นไหมมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เหลือแต่แชสซีที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ฝาท้ายก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ตัว roll bar เนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นของ Hamer ตัวตะแกรงแบบนี้ ซึ่งตัวตะแกรงเนี่ยผมบอกกันนะว่ามันเป็น roll bar ที่แพงที่สุดของ Hamer นะครับ และตัวเนี้ยมันมีดีไซน์ที่สวยงามไงนะครับ มันก็เลยมีความแพงแล้วก็ชิ้นงานเขาเนี่ยการพ่นหรือทุกอย่างเนี่ยครับมันทำให้มันสีมันไม่ค่อยลอกเท่าไหร่นะของ Hamer นะ ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายๆคนบอกว่าอุ้ย มันจะดีเหรอฝาน้ำมันนี่ ฝาน้ำมันรุ่นใหม่นะครับ ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่มีทางที่จะหักแล้วเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะใหญ่มากนะครับ ฝาน้ำมัน อ่ะทีนี้เรามาดูฝั่งคนนั่งกับข้างในกันหน่อย อ่ะข้างในของ Wildtrak ที่ผมบอกนะครับ มันก็จะมีส่วนของตัวเบาะหนังมาให้อยู่แล้วที่เป็นดำด้ายส้มแบบนี้ พร้อมช่องแอร์นะครับ พร้อมช่องแอร์นี่ พร้อมช่องแอร์มีมาให้นะครับ ช่องแอร์ ช่องแอร์มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ตัวปลั๊กหลาย ๆ อย่างนะครับ ปลั๊กหลาย ๆ อย่างนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ช่องแอร์ตรงนี้ แล้วก็มีที่เสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กสองร้อย สามสิบโวลต์นะครับ ได้สูงสุด สี่ร้อย วัตต์นะครับ สูงสุดเป็นปลั๊กสามตาแบบนี้เอาอะไรมาเสียบได้เลยนะครับ แล้วถุงลมนิรภัยรุ่นนี้ก็เรียกว่ามันมีเจ็ดลูกแล้วกันนะครับ มีเจ็ดลูกเลยนะสำหรับถุงลมนิรภัยของตัว Wildtrak นะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยขับสอง มีให้ครบ เบาะไฟฟ้าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ พร้อมแสง ambient light ข้างในรถเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเปิดหรือปิดได้ก็จะมีไฟเขียวๆขึ้นมาบริเวณเนี่ยนะครับ ขึ้นมาให้ดูว่าเป็นไฟ ambient light อะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed สามารถเข้าเกียร์ธรรมดาได้โดยการบวกลบที่หัวเกียร์นั่นเองนะครับ โหมดมีให้เลือกนะครับ โหมดขับสองขับสี่ สี่ แอล นะครับ เราขี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเราหมุนไปที่ขับสี่ได้เลย หรือเราขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วเราหมุนได้เลยนะ แต่มันยังไม่เข้าให้นะ ต้องถอนคันเร่งจนกว่าความเร็วจะเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวขับสี่ถึงจะเข้าให้นะครับ โหมดโคลนล่องอะไรพวกนี้มีให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวฝั่ง คนขับกันนิดนึงนะครับ ฝั่งของคนขับตัว นี่ตัวนี้มีอะไรมาให้นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะนะครับ พวงมาลัยหนังนะครับเป็นไหมหนังดำส้มๆอย่างนี้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังอยู่แล้ว ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ กระจกนะครับเป็นออโต้ให้สองบานหน้านะ เกียร์สามารถเข้าบวกลบที่หัวเกียร์เห็นไหมหัวเกียร์มีบวกลบก็จะเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ อ่าเวลาที่ผมทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ หน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีหน้าจอฝั่งนี้อีกนะครับ ทีเนี้ย รถของตัว Wildtrak เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเบรกมือที่ผมบอกเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แบบนี้นะดีไหมดีนะเบรกมือไฟฟ้าถือว่าดีนะครับ ไม่ต้อง อะไรเยอะนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ โหมดออฟโรดแบบเร่งด่วนก็มีให้เพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ กดตึ้งนะหน้าจอจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมหน้าจอขึ้นแบบนี้เราก็สามารถดูได้ว่าเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรบ้างแล้วก็สามารถเลือกล็อก diff lock หรือไม่ล็อกก็ได้ เห็นไหมกดจากด้านหลังเนี่ยกดตรงนี้เลย diff lock จะล็อกให้หรือเป็นโหมดโคลนร่องโหมด อะไรพวกนี้เราก็มาหมุนหมุนตรงนี้เอานะครับ การใช้งานโหมดขับขี่เราไม่ต้องรู้ว่ามันอยู่โหมดอะไร เราแค่หมุน หมุนเท่านั้นครับ หมุนไปนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมจะมีโหมดให้เลือกนะ เดี๋ยวนะ พอผมหมุนตรงเมื่อกี้ใช่ไหมครับ โหมดจะมีให้เลือกว่าเป็นโหมดอะไรบ้างเนี่ย โหมดลากพ่วงเห็นไหม โหมดถนนลื่นนะ ใช้ถนนลื่นโหมดโคลนร่อง สมมุติเราหมุนไปที่โหมดถนนลื่นนะครับ มันจะกลายเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อให้อัตโนมัติไหมกำลังเปลี่ยนเป็นระบบสี่คูณสี่เนี่ยเปลี่ยนให้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับสำหรับโหมดถนนลื่นนะครับ คือเราไม่ต้องรู้ว่าเราอยู่โหมดอะไรนะครับ เราแค่หมุนอย่างเดียวแล้วมันรถจะทำงานให้เราเองนะครับ นี่เป็นไงดีไหมสำหรับตัว Next Gen Wildtrak นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะขอลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมใน channel นี้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะออกรถ แล้วอยากทำแบบนี้ผมขอบอกเลยว่านะครับ มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องมีเวลาด้วยนะครับ เพราะการที่ทำรถแบบนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แล้วเราก็ไม่อยากให้มี refect กับลูกค้าออกไป เพราะว่าลูกค้าผมหลักๆ แล้วก็จะอยู่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ การทำรถเนี่ยมันต้องจบภายในขั้นตอนเดียวนะวันส่งมอบเลย เราไม่อยากให้มี refect กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ลูกค้าในสนใจที่จะซื้อกับผม หรือทำแบบไหนแบบไหน ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ